คำเตือน รายการนี้จัดทำสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็กเด้อโปรดดูเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้เล่นตามนะ และควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
เอาละครับมาต่อกันเลยนะครับผมกับเกมมาจองเวหนึ่งนะครับผม จาก ทุนรอบที่แล้วนะครับผมต่อยอดไปอีกครับผม ยังไม่ถอนนะครับจากกำไรรอบที่แล้วดิมาทงมาทุนอะไรโอ้ผมนี่สับสนจริงๆกับคำพูดของผมเนี่ยเออ มาจองเวหนึ่งครั้งนี้ขอปรับ bet หนักๆเลยแล้วกันครับผมเป็น bet สามสิบดูบ้างนะครับผมหลังจากที่ได้กำไรมาพูนๆอิ่มๆแล้ว เออ มันจะบวกไหมก็ลองดูดิ เออวายสองตัวออกครับผมเอ้ย อือหือ วายออกดีมากเลยครับผม มาจองเวหนึ่งนะครับผมแนะนำลองเข้าไปตำกันดูได้นะครับผมถ้าหากสนใจก็อย่าลืมนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วที่เดิมเด้อ อ่า มาครับผม scatter เข้าสักทีลองลุ้นหน่อยสิจะเป็นยังไง ขอคูณหนักๆอย่าบอกนะเข้าผ่านๆมาให้อยากแล้วก็จากไปอย่างเนียนๆไม่ได้นะ อืมมา วายต่อสวยครับ เอ้ยอักษรจีน สี่ตัวอย่างนี้ไหลต่อเข้าวายโอ้โหวายอีกทีนึงโอ้โห เน้นเน้นจุกๆครับรอบนี้โดนไปดีครับผมสามจุดเก้าโอ้ยไม่ใช่ห้าห้าจุดหกเคมองยังไงว่าสาม เฮ้อ คุ้ม เอากำไรจากรอบที่แล้วมาหมุนนะเนี่ยอือหือ ทุนแรกเริ่มคือพันเก้านะครับผมย้ำว่าพันเก้ามายังไงครับเนี่ยโอ้โห มันเป็นไปได้ยังไง วายไหลต่อเนื่องอีกทีนั่นแหละสวย อืม scatter เข้าครั้งนี้เอาเรื่องจัดๆครับ แล้วใครว่าผมล็อก ล็อก ล็อกอะไรวะล็อกมงล็อกยูทล็อกอะไร ไม่นะครับผมผมก็เล่นปกติของผม จะมาใช้ทรงใช้สูตรโกงอะไรเนี่ยก็เล่นธรรมดาไปเนี่ย เออ